สวัสดีครับวันนี้ Theroommaker และทำการบ้านนะครับพาเพื่อนๆมาอยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมอาจจะเป็นงานอดิเรกของใครหลายๆคนหรือบางคนอาจจะเคยเห็นผมว่าเออผมมีการจัดตู้ไม้น้ำที่บ้านนะครับแล้วก็อยากจะทำตามบ้างนะแต่วันนี้นะเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับกิจกรรมที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับจะเรียกว่า The Art of Thai Aquascape นั่นเองนะครับคือเราต้องบอกว่าการที่เรามีตู้ปลาอยู่หนึ่งอันเนี่ยและเราอยากจะจัดระบบนิเวศลงไปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันใช้ทั้งศิลปะในการจัดให้มันสวยงามและต้องใช้วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับจำลองระบบนิเวศในตู้แม่น้ำได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตู้คุณผู้ชมก็จะสวยไปนานๆนั่นเองนะครับต้นไม้ก็จะมีความเขียวสมบูรณ์นะครับสิ่งมีชีวิตก็จะแบบมีความสุข happy ของเขาอยู่ในตู้นั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ก็จะเรียกว่าเป็นจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นการโชว์พันธุ์ตู้แม่น้ำด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันตู้แม่น้ำด้วยนะเผื่อใครอยู่แถวๆนี้ก็อาจจะแวะมาก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูกัน เราจะเรียกว่าในภายในงานนี้ก็จะมีแบบตู้เกือบแบบ ยี่สิบสามสิบ ตู้อะมาจัดเป็น inspiration แล้วกันนะครับต้องบอกว่าตู้ไม้น้ำแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะใช้ความรู้ในการ set up ค่อนข้างเยอะนะครับแปลว่าอะไรถ้าคุณผู้ชมที่เริ่มอาจจะเข้ามาในวงการตู้ไม้น้ำหรือว่าการจัดตู้ปลาแบบนี้ผมขอแบ่งประเภทเป็นสักแบบสิบเลเวลแล้วกันอะยกตัวอย่างง่ายๆเลเวลแรกเนี่ยนึกถึงบ่อบัวหน้าบ้านที่คุณเลี้ยงปลากัดปลาหางนกยูงแบบนั้นอ่ะมันไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเลยส่วนตู้ที่บ้านผมเนี่ยอาจจะสักเลเวลห้าเลเวลหกแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันนะครับส่วนตู้ของที่นี่เนี่ยผมว่าแบบเต็มสิบเลยไม่หักนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นการจำลองระบบนิเวศแบบจริงจังมาเลยนะครับก็จะเป็นตู้ปลานะมีการจำลองพันไม้น้ำอะไรต่างๆซึ่งถ้าเราลองไล่ดูคุณผู้ชมมันจะมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับแปลว่า layout แต่ละแบบเนี่ยเขาจะมีความสวยไม่เหมือนกันคนที่จัดตู้ไม้น้ำเขาก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันเหมือนการวาดภาพนั่นเองนะครับอ่าลองดูอันนี้ก็จะเป็น layout ที่เป็นแบบอาจจำลองเหมือนกับว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น layout ที่เป็นฟอร์มเฉียงลงมาแบบนี้นะลองมาดูตู้นี้บ้างนะครับข้อดีของการมาเดินที่นี่นะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะได้ไอเดียหรือได้ความรู้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาอ่านได้นะเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนอธิบายว่าเออตู้ไม้น้ำเนี่ยเป็นตู้ประเภทอะไรเป็นน้ำจืดนะไม่ใช่น้ำเค็มใช้ระบบกรองแบบไหนจะสังเกตว่าตู้ไม้น้ำแบบนี้นะครับน้ำก็จะมีความใสตลอดนะนึกภาพคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมสามารถจัดตู้ไม้น้ำได้ประมาณนี้หรือซื้อตู้ไม้น้ำได้ประมาณนี้เอาไปวางไว้ในบ้านเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบบ เติมสีเขียวให้กับบ้านในรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับเรามาอยู่กับตู้ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับของคุณธนเดชกันนะครับอ่านี่ซึ่งตู้นี้นะครับจะมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับจะเห็นพันไม้ทั้งแบบใบสีเขียวนะแล้วก็ใบสีแดงนะซึ่งการใช้ใบที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเริ่มดูแลรักษายากแล้วนะครับแล้วเรามาดูการจำลองระบบ นิเวศต่างๆนะครับที่เขาลงไว้เนี่ยผมมาพูดอย่างนี้แล้วกันว่าการเซตตู้ที่มีไม้น้ำหนาขนาดนี้ใช้วิทยาศาสตร์ในการดูแลเขาค่อนข้างเยอะเพื่อจำลองระบบนิเวศจริงๆขึ้นมาระบบนิเวศที่เกิดขึ้นคือมีอะไรบ้างต้นไม้พออยู่ในน้ำแบบนี้พวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหมือนเหมือนต้นไม้ตามธรรมชาติอะครับเขาจะต้องสังเคราะห์แสงใช่ไหมเขาจะต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็คายออกมาเป็นออกซิเจนแต่คราวนี้พอเขาอยู่ในน้ำเนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยนะครับเขาก็เลยต้องมีการเพิ่ม ซี โอ ทู ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีต่อกับตัวท่อนะแล้วก็จะมีถังเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ทีหลังนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้ความรู้และความเข้าใจในการปรับพอสมควรนะครับอย่างต่อมานะครับถ้าน้ำในตู้เนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับมันมีโอกาสที่น้ำเนี่ยจะเสียได้เร็วกว่าปกติแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำบ่อยๆใช่ไหมครับตู้ที่จำลองระบบนิเวศเนี่ยเขาจะมีตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า inflow inflow เป็นการดูดน้ำเข้านะแล้วก็ outflow เป็นการปล่อยน้ำออก inflow เนี่ยจะไปต่อกับตู้เครื่องกรองที่อยู่ด้านใต้นี้นะครับซึ่งจะเป็นตู้ใหญ่ๆเลยนะการทำระบบแบบนี้ก็จะช่วยให้น้ำเราเนี่ยใสอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็น้ำเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเองส่วนต่อมานะครับไฟเนี่ยจริงๆเป็นไฟสำหรับไม้น้ำเลยนะครับก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ให้ตู้เขาสวยงามเฉยๆเปิดไฟเหมือนให้เราเห็นเฉยๆนะครับไฟไม้น้ำตรงนี้บางทีเขามีการคำนวณสเปกตรัมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เหมาะสมกับไม้น้ำแต่ละพันธุ์ด้วยเพราะว่าไม้น้ำที่มีสีดงสีแดงอะไรแบบนี้ก็จะต้องการไฟหลากหลายสีหลากหลายชนิดนั่นเองนะครับแล้วไฟแบบนี้ก็จะเป็นไฟระดับโปรเลยทีเดียวซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีราคาที่สูงนะครับแล้วก็จะต้องอาศัย ความรู้และความเข้าใจในการเปิดด้วยเพราะว่าบางทีเปิดนานเกินตะไคร่ก็ขึ้นเยอะเกินตู้ก็จะไม่สวยนั่นเองนะครับตู้ที่ว่าเป็นแบบความยากระดับสิบและกันซึ่งส่วนใหญ่ที่จัดแสดงอยู่ในนี้ก็จะเป็นตู้ที่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราลองมาไล่ดูดีกว่าว่าคุณผู้ชม เผื่อได้ไอเดียในการจัดตู้แล้วกันอ่ะอันแรก เป็นตู้แบบเหมือนเหมือนกึ่งกึ่งเซนริวหน่อยเป็นเป็นแนวแบบญี่ปุ่นหน่อยก็จะเน้นหินมากกว่านะครับ อ่ะตู้นี้ก็จะเน้นเหมือนเป็นจำลองเหมือนรากไม้เลื้อยๆนะสองตู้นี้จะคล้ายๆกันตรงที่ว่าเป็นจำลองเหมือนระบบนิเวศในป่าต่อมานี่หรือถ้าคุณจัดเก่งๆมากขึ้นคุณจะจัดฟอร์มเป็นแบบเหมือนต้นคริสต์มาสก็ได้เป็นเหมือนป่าสนก็ได้มันจะเป็นเหมือนป่าฝั่งโซนยุโรปไปเลยนะครับอันนี้ก็จะมีน้องมงน้องม้าแบบนี้แต่เอาอย่างนี้ในการผมมาเดินที่หอศิลป์แล้วแบบนี้ผมรู้สึกว่าอยากจัดตู้ไม้น้ำเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อตู้ไม้น้ำมาลองจัดให้คุณผู้ชมดูดีกว่าที่บ้านผมนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราไปดูไอเดียมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผมก็ได้มาทำการจัดตู้ไม้น้ำโชว์เพื่อนๆนะจริงๆหลังจากวันที่เริ่มเซตตู้เนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคุณผู้ชมก็สามารถได้ตู้ไม้น้ำตู้ปลาเลี้ยงกุ้งแบบนี้ได้เลยนะครับเรามาเริ่มอธิบายการจัดตู้กันนะครับซึ่ง ของสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจัดเนี่ยสามารถหาได้ตามการสั่งร้านออนไลน์ได้เลยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมกดดูด้านใต้คลิปที่เป็น description นะ ผมจะทิ้งวาร์ปต่างๆให้เผื่อคุณผู้ชมจะไปซื้อตามได้ง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มจากอย่างแรกนะครับสำคัญสุดก็คือขนาดของตู้นะครับ ขนาดของตู้ที่ผมแนะนำนะทำแบบผมเนี่ยเอาสักประมาณ สิบสอง นิ้วหรือ สามสิบ เซนติเมตรอย่างเงี้ยนะครับ ปริมาณน้ำเขาจะเยอะหน่อยนะครับ ค่าน้ำจะได้ไม่แกว่งเยอะเกินไป เพราะบางทีกลางวันเราเจออุณหภูมิสูงๆ กลางคืนเราเปิดแอร์อีก พอค่าน้ำมันแกว่งเยอะนะครับ สัตว์น้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยอาจจะป่วยได้นะครับ หรือ การ set up อะไรแบบนี้นะครับ ต้นไม้ที่ผมเลือกใช้ทั้งหมดเดี๋ยวอธิบายต่อเนี่ย ส่วนใหญ่เขาชอบอุณหภูมิที่มีความเย็นนะครับ หลายคนอาจจะเซตตู้แบบนี้แล้วไม่ค่อยรอดอาจจะเป็นหลายๆปัจจัยรวมกัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ตัวนี้ด้วยก็คือดินนะครับ ดินที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นดิน GEX ถุงสีแดงนะครับ เผื่อไปซื้อตามนะราคาก็จะประมาณแบบ สองร้อยแปดสิบ จนถึง สามร้อย บาท สำหรับดินยี่ห้อนี้เฉพาะถุงสีแดงเนี่ยจะออกแบบสำหรับการเลี้ยงกุ้งแคะไปเลยนะครับ ซึ่งดินแบบนี้ที่ผมชอบคืออะไรอย่างแรกเลยคือไม่ต้องล้างน้ำนะ บางทีคุณผู้ชมไปซื้อดินตามแบบร้านขายปลาหรือทรายมาอย่างเงี้ย คุณผู้ชมจะต้องมาล้างน้ำทำความสะอาดเขาก่อน ซึ่งดินแบบนี้ไม่จำเป็นนะครับ แต่จุดสำคัญนะครับ ก่อนที่จะลงดินเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องโรยแบคทีเรียตั้งต้นแบคทีเรียรองพื้นนะครับ ไว้ที่พื้นตู้ซะก่อนนะ ซึ่งการเซตแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้สองแบบนะ คุณผู้ชมสามารถเอาหินพามิสนะครับ หรือหินภูเขาไฟที่มีรูพุนนะครับ มาใส่ถุงตะข่ายไว้นะครับ แล้วก็วางไว้ใต้ตู้ แล้วค่อยเอาดินกลบก็ได้นะครับ หรือจะเซตแบบผมก็คือใช้เป็นกรองใต้กรวดก็ได้นะครับ เขาจะหมุนเวียนเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ตู้นะขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็เลยจะมาสู่ปัจจัยต่อมาที่ทำให้ตู้นี้มีน้ำใสตลอด และน้ำคุณภาพดีตลอดบริสุทธิ์ตลอดทำได้ยังไง ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเราไปเดินที่งานมาแล้วใช่ไหมแต่กรองที่ผมจะมาเลือกใช้ในวันนี้นะครับ จะใช้แบบกรองแขวนนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะกรองเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับ เขาจะมีเหมือนปั๊มน้ำนะครับ คอยสูบน้ำให้น้ำเนี่ยมีการถ่ายเทไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ภายในตัวเครื่องกรองนะครับ จะสามารถใส่วัสดุกรองชิ้นต่างๆลงไปได้ เช่นคุณอยากจะกรองฝุ่นที่อยู่ในน้ำนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่คนไม่ค่อยเข้าใจและคนไม่ค่อยรู้ในการเลี้ยงตู้ปลาแบบนี้ก็คือ คุณผู้ชมจะต้องใส่สิ่งที่เรียกว่ามีเดีย หรือหินภูเขาไฟที่มีรูพุนไปด้วย เพื่อให้จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียดีเนี่ยคอยอาศัยอยู่แล้วก็กินของเสีย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็คือว่าพอเวลาสัตว์น้ำของเราขับถ่ายออกมา มันก็จะเกิดความเน่าเสียของน้ำใช่ไหมครับ แบคทีเรียดีเหล่านี้แหละจะคอยกินของเสีย ทำให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพดีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือน้ำเนี่ยก็จะใสอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะบางทีเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเลี้ยงไป สองสาม วันแล้วแบบน้ำมันขุ่นว่ะนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแบคทีเรียคอยกินของเสียนั่นเองแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบคทีเรียน้ำนะครับ แบคทีเรียน้ำเนี่ยทำหน้าที่อะไรก็คือเวลาที่คุณผู้ชมตั้งตู้ใหม่หรือว่ารันน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องใส่แบคทีเรียน้ำแบบนี้ไปด้วยนะครับอ่ะก็สามารถหยดใส่ไปเลยดูโดสดูวิธีการใช้งานที่ฉลากด้านหลังนะ คุณผู้ชมก็สามารถหยดลงไปได้เลยนะครับแบบนี้ฟึบอืม พอมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบเนี่ยจริงๆตู้ของคุณผู้ชมสามารถเริ่มเลี้ยงสัตว์น้ำได้แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เซตแบบที่ผมใช้เนี่ยคือมีตู้อย่างเดียวไม่มีดินไม่มีที่อยู่ของแบคทีเรียใช้แค่ตู้มีออกซิเจนแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำเฉลี่ยแบบสามวันครั้งสี่วันครั้งเลยนะครับเพื่อให้คุณภาพน้ำในตู้ยังดีอยู่และก็น้ำไม่ขุ่นนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมทำตามขั้นตอนที่ผมเซตตู้มาเนี่ยมันก็สามารถจริงๆอยู่ได้เป็นเดือนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่เติมน้ำอย่างเดียวก็พอนะครับหรือคุณผู้ชมมีเวลาหน่อยคุณผู้ชมจะเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งก็ได้ซึ่งการเปลี่ยนน้ำเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนหมดนะคือเปลี่ยนสักประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้ก็พอแล้วนะครับตู้หลายๆตู้ของผมเนี่ยแทบที่จะปล่อยลืมไปเลยอะ่ะแค่แบบมาเติมน้ำตอนน้ำมันลดนั่นเองนะครับเทคนิคต่อมานะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เปิดแอร์นะการเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้การเลี้ยงต้นไม้ตามที่ผมบอกเนี่ยเขายังต้องการอากาศที่ค่อนข้างเย็นอยู่ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับก็คือเป็นพัดลมเหมือนพัดลมคอมมาเอามาแขวนเป่าผิวน้ำไว้นะครับอุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ สองถึงสาม องศานะเอาง่ายๆว่าสมมติถ้าคุณผู้ชมมีตู้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่สามสิบองศา มีพัดลมช่วยมันก็จะลดลงไปที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาสัตว์เลี้ยงกุ้งแคะต้นไม้ happy เจริญงอกงามดีสีสันสดใสแน่นอนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการเลือกพันธุ์ไม้น้ำให้เหมาะสมกับตู้นั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมเลือกต้นไม้ผิดประเภทที่ต้องดูแลรักษายากนะมันต้องมีอะไรมาบ้างอ่ะก็คือดินก็ต้องใช้ดินที่มีปุ๋ยคาร์บอนไดออกไซด์ก็ต้องมีเพื่อให้เขาสามารถสังเคราะห์แสงไฟก็ต้องแรงอีกเป็นไฟที่แบบราคาแพงๆหลายพันอย่างแรกเลยคือต้นใบเล็กๆแบบนี้นะครับมันจะชื่อว่าอนูเบียสนะครับอนูเบียสเนี่ยมีต้นที่เป็นแบบขนาดใหญ่ก็จะประมาณแบบสิบเซนก็มีนะครับแต่ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นอนูเบียสพิตตี้นะครับก็กอก็จะเล็กๆน่ารักแล้วก็ข้อดีของอนูเบียสเนี่ยคือไม่ต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับดูแลรักษาง่ายแถมโตช้าโตช้าเนี่ยช่วยให้คุณผู้ชมไม่ต้องมาตัดแต่งเขาเยอะนะครับต่อมานะครับที่ผมใช้ในตู้นี้นะครับก็จะมีอีกพันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือชื่อว่าบูเซปนะครับบูเซปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ผมหยิบให้ดูดีกว่า นี่ บูเซปก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าสำหรับพันไม้น้ำอย่างที่สามนะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของมอสเลยนะครับมอสเนี่ยไม่ต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ต้องใช้ปุ๋ยแค่เปิดไฟให้เขาก็เพียงพอแล้วนะครับอยู่กับคุณผู้ชมไปได้นานๆเลยไม่ต้องมาเสียเวลาในการตัดแต่งเขาเยอะนะครับอย่างต่อมาอย่างที่สามนะครับอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวและการจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะสาหร่ายพันหนึ่งมาของญี่ปุ่นนะครับเราจะเรียกว่าสาหร่ายมาริโมะนะครับแบบนี้จะสามารถเลี้ยงในตู้ไม้น้ำแบบนี้ได้นะครับฟอร์มเขาจะเป็นฟอร์มกลมๆน่ารักนะครับแล้วเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการไม้ที่เป็นแบบไม้ลอยน้ำนะคุณผู้ชมสามารถใช้จอกญี่ปุ่นก็ได้นะครับซึ่งเขาจะมีรากยาวแบบนี้นะครับช่วยเพิ่มมิติของตู้ไม้น้ำได้มันจะเหมือนตู้ไม้น้ำเรามีหลาย layer นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นต้นไม้ที่ผมเลือกใช้นะครับ หลังจากนี้นะครับภายในตู้ในระบบนิเวศเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมและว่าอยากจะเลี้ยงอะไรนะครับจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าเลี้ยงปลาหางนกยูงปลากัดไม่ต้องทำอะไรเลยมีตู้โล่งๆก็ลงได้แล้วออกซิเจนแทบไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะครับปลาที่มีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนถึง สอง เซนเนี่ยผมแนะนำก็คือปลาคาร์ดินัลนะครับปลาที่เป็นปลาซิวนะครับปลาซิวมีหลากหลายชนิดมากนะครับแล้วก็หลากหลายราคาเลยกินไม่ค่อยจุน้ำเสียน้อยลงนะครับแล้วก็ว่ายเป็นฝูงน่ารักดีนะครับอย่างสุดท้ายนะครับเป็นสัตว์ที่ผมเลี้ยงหลักในตู้เลยนะครับก็คือกุ้งแคะนั่นเองนะครับจริงๆผมเป็นเมนกุ้งแคะนั่นแหละเพราะว่าอะไรก็คือเหมือนกับเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะผมเลี้ยงมาหมดแล้วตั้งแต่ปลากัดปลาหางนกยูงปลาทองตู้ไม้น้ำตู้ที่เลี้ยงปลาแบบยากๆอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายกลายเป็นผมมาตกหลุมรักกับสัตว์ที่คอยกินตะไคร่น้ำอยู่พื้นตู้นะครับคือกุ้งเนี่ยต้องบอกว่ามันแอบมีความท้าทายอยู่นะครับเพราะว่าถ้าของเสียในตู้เริ่มเยอะกุ้งแคะของผมก็จะตายนั่นเองมันเลยกลายเป็นความท้าทายของผมว่าเฮ้ยผมอยากเลี้ยงกุ้งแคะผมอยากทำให้ระบบนิเวศเขาอยากให้น้ำเขาเนี่ยมีความสะอาดบริสุทธิ์นั่นเองเวลาเรามองเขาทุกวันเนี่ยเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเออเราเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่ต้องมีการดูแลที่สูงเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียจากการที่ว่าคุณผู้ชมสามารถเซตไม้น้ำนะซึ่งมุมที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือมุมทำงานเลยนะครับมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเย็นสบายทางสายตานะเพราะว่าบางคนเนี่ยเบื่อที่จะแบบนี่อ่ะปลูกต้นไม้กระถางอะไรอยู่ใกล้คอมอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดูแบบอยากเลี้ยงอะไรไปด้วยหรืออยากจะให้มีน้ำมีความเคลื่อนไหวหน่อยเนี่ยสามารถใช้ไอเดียของการตั้งตู้ไม้น้ำที่เป็นแบบ low maintenance นะครับดูแลรักษาง่ายแบบนี้ไปใช้งานได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือคุณผู้ชมอยากจะสนับสนุนทีมงานนะครับเพราะว่าใน หลายๆโอกาสแบบนี้นะครับทีมงานก็ได้ทำการช่วยผมในการตัดต่อและถ่ายทำอยู่นะครับก็สามารถมาซื้อสินค้าเกี่ยวกับบ้านนะครับอันนี้นะครับที่ผมโชว์อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับที่คุณผู้ชมสามารถใส่น้ำไปตรงนี้ใสๆตรงนี้นะครับดูระดับน้ำได้นะแล้วก็มันจะมีเชือกในการดูดน้ำขึ้นไปให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลามันจะเรียกว่าเหมือนเป็นการลดน้ำให้ต้นไม้คุณผู้ชมอย่างอัตโนมัติได้นั่นเองหรืออย่างต่อมาเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าของที่ผมเอามาขายเนี่ยเป็นของที่ผมใช้จริงเองกับบ้านนะอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บของที่สามารถวางซ้อนกันได้นะครับแต่ที่ผมชอบเนี่ยคืออย่างเช่นเนี้ยวางซ้อนกันสองชั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถมีเหมือนโต๊ะข้างไว้วางของที่ด้านบนก็ได้แล้วก็ด้านในเนี่ยมันสามารถเก็บของได้เยอะนะครับและจุดดีของเขาเนี่ยคือหน้าบานเนี่ยสามารถเปิดค้างได้นะในกรณีที่คุณผู้ชมอยากจะเปิดหยิบของเช่นอันเนี้ยผมก็สามารถใส่อาหารปลาหรือว่าพวกแบคทีเรียแบบเนี้ยไว้ใกล้ตัวได้เลยแล้วก็ไม่ทำให้บ้านดูรกด้วยนะครับสามารถมาอุดหนุนทีมงานคิดว่าเป็นการสนับสนุนการทำคอนเทนต์ในครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับได้ที่ The Room Market นะมีทั้ง Shopee และ Lazada ฝากไปช่วยกันซื้อด้วยนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เกร็ดไอเดียนะครับในการจัดตู้ไม้น้ำไว้ใช้กับบ้านนะสำหรับภายในงานเนี่ยครับบรรยากาศอย่างตู้สวยๆฟูๆเต็มๆอิ่มๆแบบนี้จริงๆเนี่ยจัดขึ้นโดยมืออาชีพนะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องท้อใจก่อนว่าเอ๊ะทำไมฉันจัดแล้วมันไม่สวยแบบนี้สักทีอยากจะให้คุณผู้ชมลองแวะมาดูกันที่หอศิลป์แห่งชาตินะครับที่กรุงเทพนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดตู้ระบบนิเวศที่เป็นตู้ไม้น้ำแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปปรึกษาได้ที่เพจ The Art of Thai Aquascape ได้เลยนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าภาพของงานนี้นั่นแหละนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ไว้พิมพ์มาบอกกันได้นะอย่างเช่นพิธีกรคนอื่นๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่หินเนี่ยเขาก็ชอบไปในทางแบบสัตว์สตาฟไปเลยแบบเนี้ยเผื่อเราจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนเขาไปขอความรู้จากเขานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ The Roommaker และทำกันบ้านต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ